มันเป็นสภาพดินนา
เออ
เออคุณงามนี่เนาะ
โอ้โหปีใหม่ไม่หยุดเลยครับ ทีมงานทนายต้อยจัดเต็ม ปีใหม่นี่มาลุยงานนะครับ อยู่ที่บ้านตัวเองครับ บ้านโคกเจริญ จัดเต็มจัดเต็ม ทนายต้อยไม่หยุดปีใหม่บอกครับ บ่ ว่าเป็นที่บ่ให้ลูกน้องหยุด กินแต่ย่ำมาแรงย่ำย่ำเว้นเหตุงานจังสิติ <laughs> โอ้ มีสมบัติล้ำค่าติดมากับหกล้อด้วย แม่แรงๆทั้งนั้นเลยวันนี้ มาเจอกันช่วงเทศกาลครับ สำหรับทีมงานทนายต้อย ขุดเจอสมบัติล้ำค่ามากับหกล้อครับนี่ ทำไงจะเอาออกได้ทีนี้
แมคโครอย่างเดียวครับ
นู่นชิ้นหนึ่ง <laughs> โอ้โหแรงแรงแรง นี่น่าจะเป็นพี่โกโก้
รถรถแรง
พี่โกโก้วะเนี่ย <laughs> ขาแรงประจำทีมครับ ทนายต้อยบอกคันนี้เป็นทีเด็ดของทีมเลย สวัสดีครับ ป๋ายาว ติดบ่อยู่บ่ดิน มีมีแตะมองนี่เจ้ ฮะ ยังก็ อ๋อติดแต่อยู่นี่ได้โย่ดากแค่ไป ว่า <laughs> จะมีอีกวะนี่ เอาโชว์พลังมึง ป๋ายาว โอ้คันนี้น่าจะมาร่วมทีมใหม่ ดันเข้าไป โบกรถเองครับทนายต้อย ไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับ นิ่มนิ่ม เอส เค สองร้อยตัก ก็จะไวหน่อยครับไล่ตูดกันมาเลย หน้างานนี่อยู่ติดหมู่บ้านนะครับท้ายหมู่บ้านบ้าน โคกเจริญ ตำบลยะวึกชุมพลบุรีสุรินทร์แล้วครับ ยัดเข้าไป อ้าวมาแล้ว เบียร์น้อยร้อยลีลาแต่คนขับไม่ใช่เบียร์น้อยนะครับเป็นคุณพ่อครับ ป๋าหม้อ อ้าวเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ล้อหน้าลงเลยครับ จังหวะเข้าโค้งพอดี นี่ป๋าก็ ป๋าก็ไม่ยอมแพ้ลูกชายแล้วครับ
มือใหม่มือใหม่อย่าออกกล้อง อย่าออก ยูทูบ
บ่แพ้ลูกไส้ได้เนาะ
เออแมนแมนอย่าออก
โอ้
ยูทูบ เลย
ลูกไส้ก็ต้องท่านี่เลยเลยดิ
รอมันขวางรอมันขวาง
โดนครับน่าจะโดนครับอย่างนี้
ลองดำมันน้อย ลองดำน้อย
ถ้าเบียร์น้อยนี่จะโหดกว่านี้ อันนี้เป็นคุณพ่อครับ น่าจะโดนป๋ายาวเอาตูดไปกินละทีนี้ พ่อสวัสดีครับ บ่แพ้ลูกไส้เลยเจ้านี่ โอ้สุดยอดสุดยอด เนาะรถคันนี้มันมัก มักกล้องก็ <laughs> ลากขึ้นตามหนัก จะว่าทอคือเศร้าดังวะพ่อไปตัดทอออกบ่
ตัดพอออกแล้ว
อ๋อ
ไปเรียนอยู่บ้านไผ่เขาดา
เดี๋ยว <laughs> วายุมันคือเศร้าดัง
ไปเรียนอยู่บ้าน
<laughs> เอาโดนนะครับ ลากเอา ป๋าป๋ามาทางพี่ อ้าวจะติดด้วยกันได้ดิ ดินยังเปียกอยู่เลยครับทุ่งนา เอาไง ตั้งลำใหม่ครับป๋ายาว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอพอพอรอขวาง ป้าป้า รอขวางรอขวาง ถอยก่อนถอยก่อน เอาเอาเอา โอเคขึ้นแล้ว สุดมัน โอ้มือถือร้อนแล้วครับโอเคครับขึ้นแล้ว พักไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่ครับ